เกิดอะไรขึ้น สามพ่อถึงทำแบบนี้ ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเราและบรรดาพ่อๆของอีหล่าน้อยเราเนาะครับผมเนาะ เอามาเว้าสู่พี่ เอามาสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วพี่น้อง มื้อวานนี้เนาะครับผมเนาะบ่ฮู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพี่น้อง พ่อๆทั้งสามคนของอีหล่าน้อยเรา ว่าจะเป็นพ่อกานต์ชัย พ่อนนท์และกระทั่งพ่อเอกนะครับผมเนาะ แห่จองคิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปี หกเก้า จนบอสโจได้ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า มื้อนี้เกิดหยังขึ้น พ่อกานต์ชัย พ่อนนท์ พ่อเอก แข่งกันจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพง คนละงานสุดยอดอีหลี ขอให้เฮงเฮงปังปังรวยแล้วรวยอีกเด้อ พ่อพ่อครอบครัวสาวน้อยเฮา ก็ถือว่าเป็นการจ้างงาน จ้างคิวงานปี หกเก้า ของทั้งสามพ่อ อ่า พ่อกานต์ชัย พ่อนนท์ พ่อเอกนะครับผมเนาะ โดยบ่ได้นัดหมายพี่น้อง ซึ่งทางพ่อกานต์ชัยนะครับผมเนาะ จ้างวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม หกเก้า บ้านนาโพใต้ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลนะครับผมเนาะ ของทางพ่อกานต์ชัยได้ออกมาแจ้งผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของทางพ่อกานต์ชัยเอง ธนดลเครือโสมนะครับผมเนาะว่า จ้างแล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพง ยี่สิบเก้า มีนาคม หกเก้า บ้านนาโพใต้ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบล เตรียมม่วนเลยครับเดี๋ยวพ่อกานต์ชัยเพิ่นว่า ส่วนของเสี่ยนนท์นะครับผมเนาะกะได้ออกมาโพสต์คือกันพี่น้อง เสี่ยนนท์ได้ออกมาโพสต์ว่า ครั้งแรกในชีวิตที่จะได้เป็นเจ้าภาพจ้างหมอลำ แล้วเจอกันที่ชัยภูมิครับ จ้างแล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพง ยี่สิบห้า พฤศจิกา หกเก้า ครั้งแรกที่ได้เป็นเจ้าภาพจ้างหมอลำ งานบุญกฐินวัดป่าโนนโพทอง ย้ำอีกครั้งนะครับผมว่าวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกา หกหก อ่า เป็นงานบุญกฐิน อ่า วัดป่าโนนโพทอง นี่คืองานของเสี่ยนนท์ที่จ้างไว้ ส่วนของทางพ่อเอกแล้วก็ผมเนาะที่จ้างเพิ่มมากก็แสดงว่าจ้างเพิ่มเป็นงานที่สอง หลังจากก่อนหน้านี้นะครับผมเนาะแฟนคลับ FC ของอีหลาน้อยน่าจะฮู้กันว่าพ่อเอกได้จองคิวนะครับผมเนาะไว้งานบุญกฐินปี หกแปด นั่นคือ สามสิบ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมเนาะเจ้าภาพงานบุญกฐินที่วัดหนองคู พระเอกและกระทั่งครอบครัวของอีหลาน้อยเฮา ได้จองคิวสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเนาะสามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วล่าสุดนะครับผมเนาะที่พ่อเอก จองคิวอีกว่าจ้างอีกพี่น้อง นั่นก็คือวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า น่าจะตรงกับวันทอดกฐินน่าจะเป็นบุญกฐินของปีหกเก้าอีกนะครับผมเนาะนั่นก็แสดงว่าทางพ่อเอกจ้างไว้สองงานนะครับผมเนาะน่าจะเป็นงานบุญกฐินทั้งสองงานอันนี้คือ ความคิดของบ่าวอีสานเนาะพี่น้องน่าจะใช่ละพี่น้องเนาะครับผมเนาะเพราะว่าตุลาพฤศจิกาเพราะว่าครั้ง ครั้งที่ผ่านมาบุญกฐินงานบุญกฐินครั้งที่ผ่านมาจัดวันที่หนึ่งเนาะครับผมแล้วปีหกแปดเนาะครับผมเนาะปีที่จะถึงนี้น่าจะได้คิววันที่สามสิบ ตุลา ก็เลยจองคิวแล้วก็จะทำบุญกฐินนะครับผมเนาะมีงานบุญกฐินวันที่สามสิบตุลาส่วนปีหกเก้านะครับผมเนาะทางครอบครัวของอีหลาน้อยเฮาเองทาง วัดหนองคูเองน่าจะอยากทอดกฐินหรือว่าจัดงานบุญกฐินในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมเนาะเลยจำเป็นที่จะต้อง จ้างงานล่วงหน้าแบบข้ามปีอันนี้ก็ต้องบอกว่าถึกใจแฟนคลับ เอฟ ซี อีหลาน้อยเป็นอย่างมากแล้วครับผมเนาะไปงานบุญกฐิน หาบ้านอีหลาน้อยไปหาอีหลาน้อยไปกำลังใจอีหลาน้อยไปร่วมบุญกันอีกพี่น้องไปทำบุญร่วมกันและก็ได้ม่วนซื่นกันกับวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกแล้วครับผมเนาะที่อีหลาน้อยเฮาเป็นศูนย์หน้าและเป็นตัวชูวงณขณะนี้นี่แหละพี่น้องผู้ใดอยากจ้างการจ้างงานนะครับผมเนาะณขณะนี้ถ้าจะจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมเนาะ ต้องจ้างกันแบบข้ามปีพี่น้อง ปีหกแปดนี่คิวงานเต็มนะครับผมเนาะบอสโจแจ้งแล้วว่าปีหกแปดคิวงานเต็ม ส่วนปีหกเก้านะครับผมเนาะตอนนี้น่าจะเกือบจะหนึ่งร้อยห้าสิบงานแล้วพี่น้องย้ำอีกครั้งพี่น้องฟังว่าผิดปีหกเก้า ตอนนี้น่าจะเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบงานแล้วผู้ใดอยากว่าจ้างนะครับผมเนาะผู้ใดอยากได้สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นได้บุญได้งานหาแถวบ้านตอนนี้ต้องว่ารีบรีบกันหน่อยนะครับผมเนาะเดี๋ยวคิวงานเต็มก่อนแล้วจะบอกว่า บ่าวอีสานบ่เตือนแล้วจะบอกว่า เสียดายที่หลังบ่ได้เนาะครับผมเนาะสำหรับวง สาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องยอมรับว่าเป็น number one ในตอนนี้เลยพี่น้อง แถวบ้านบ่าวอีสานแต่กี้นะครับผมเอาตามตรงเลยพี่น้องแต่ก่อน ไม่มีคนรู้จักวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อาจจะรู้จักไม่มาก รู้จักแค่บางส่วนเนาะครับผมเนาะ รู้จักแค่คนที่ติดตาม อ่า แวดวงหมอลำอีหลี แต่ซุมื้อนี้นะครับผมเนาะ ถ้าพูดถึงวงหมอลำ ความคิดอันดับหนึ่งที่คนเว้าออกมาเลยแถวบ้านบ่าวอีสานเนี่ย นั่นก็คือวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง ต้องยอมรับว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงในปีสองปีที่ผ่านมาตั้งแต่อีหล่าน้อยเฮาเข้ามา คนรู้จักเยอะมากยิ่งขึ้นจริงๆ การันตีได้จากคนแถวบ้านที่เว้าถึงเนาะครับผมเนาะ พูดถึง ถ้าพูดถึงวงหมอลำ ตอนนี้มีแต่เว้าถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้มีแต่คนว่าคือบ่จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นใกล้ใกล้แหน่ อยากไปเบิ่ง ได้ยินแต่เขาเว้าเขาลือ อยากเห็นอุ๋งอิ๋งตัวจริง อยากเห็นน้องอุ๋งอิ๋งตัวจริง อยากไปถ่ายรูป อยากไปจับมือ มีแต่คนว่าเนาะครับผมเนาะ อันนี้ล่ะผมจะบอกว่าอยากให้เจ้าภาพเนาะครับผมเนาะ เจ้าการเจ้างาน จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาลงแถวหนองบัวลำภูหลายๆแหน่เนาะครับผมเนาะ หรือบริเวณใกล้เคียงเยอะๆแหน่ พิสูจน์ได้พี่น้องจากการที่ที่ทางเจ้าภาพเนาะครับผมเนาะได้จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นทาง อ่า นากลาง ทางโนนสังเนาะครับผมเนาะ ต้องบอกว่าคนหมื่นสองหมื่นพี่น้องเต็มสนามอาญะ จนบ่มีหม้องยืน จนลางคนได้กลับบ้านซื่อๆเนาะครับผมเนาะ อยากให้เจ้าการเจ้างานมองเห็นว่าทางหนองบัวลำภูเนาะครับผมเนาะก็มักวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันเด้อ สามารถจ้างมาลงได้แม่นอ้อมสังกะสีเก็บบัตรกะจะไปเบิ่งเนาะครับผม ครับพี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดนะครับผมเนาะ เรื่องที่สามพ่อจ้างงาน ต้องบอกว่าสุดยอดอีหลีนะครับผมเนาะ พี่น้องสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม